ที่มูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยได้มอบร่วมนำใจนะครับเฉลิมราชเพื่อผู้ยากไร้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาครับ นายทรงพลใจกริมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีมอบบ้านร่วมใจเฉลิมราชมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อผู้ยากไร้เนื่องในโอกาสพระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญชนพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษาให้แก่นางสาวประกายนนท์ศิริราษฎรหมู่บ้าน ราษฎรบ้านน้องต่อหมู่ที่ 9 ตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีพระครูจันทสารวิมลเจ้าคณะอำเภอจังหารพระมหาอุดรธรรมปัญโยเจ้าคณะอำเภอโพนทองพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอจังหารเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดและกับผู้นำท้องถิ่นนะครับได้เข้าร่วมครั้งนี้ครับโดยศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนนะครับและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอจังหารร่วมกับ7ภาคีเครือข่ายการพัฒนาตำบลดงสิงห์ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างเฮือนจากบ้านร่วมน้ำใจเฉลิมราชโดยมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อซอยเหลือครอบครัวที่ยากจนและผู้ที่ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนแต่ว่าเป็นคนดีของสังคมนะครับซึ่งมีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง อีกทั้งนะครับก็ยังเป็นการแสดงความสามัคคีนะครับความร่วมมือร่วมใจในการซอยเหลือสังคมของภาครัฐและก็เอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับโดยได้รับการสนับสนุนนะครับงบประมาณจำนวน 130,000 บาทเพื่อจัดซื้อวัสดุการก่อสร้างเฮือนการดำเนินกิจกรรมการก่อสร้างเฮือนเพื่อผู้ยากไร้นะครับอำเภอจังหารเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ